สวัสดีทุกท่านด้วยนะฮะอยู่กับผม NarimitKung แกสเกมมิ่งกับ Minecraft Mod Showcase นะฮะวันนี้เราอยู่กับ NPC เฟียวนะฮะซึ่งเป็นมาจาก mod ชื่อว่า Custom NPC นะฮะซึ่งเราจะให้เขามาช่วยรีวิวนะโอเคนะฮะซึ่งวันนี้นะฮะผมจะไปรีวิว mod นะฮะที่ชื่อว่า Hack <laughs> ทำไม NPC แม่งเดินได้ NPC บอกให้มึงหยุด
ข้าพเจ้า ชื่อ เฟียว
เสียง
แห่งกรุงศรี
สี่พอ
อโยธยา
Shut the fuck up
มาจากเมือง โรนัลดินโญ่หรือเปล่าวะ
โรนัลโยมันนักฟุตบอลไม่ใช่หรอ
อ้าวเหรอ
วันนี้เราก็อยู่กับเฟียวลิควยนะฮะ ซึ่ง
ไอ้แต่กูชื่อฟิว
ชื่อเฟียว
ชื่อฟิวไอ้บ้า
นะฮะ ก็อยู่กับฟิลลี่คุงนะฮะ ซึ่งหลังจากคลิปที่แล้วนะฮะที่เราสัญญากันไว้ว่าหลังจาก Pandora Box นะ ถ้าได้เกินเท่าไหร่นะ1,000 ไลค์
พอพันไลค์ตอนนี้3,000แล้วเพิ่งมาทำ
นะฮะ จะอัด part 2แต่ว่าก็ไม่รู้จะอัดอะไร Pandora เราก็เลยมาอัด mod ด้วยกันเป็น part ที่2นะฮะ ซึ่ง mod นี้ชื่อว่า mod อะไรครับ
Hackery Craft Challenge
Challenge ยังจะมี challenge ด้วยเหรอ โอเคนะฮะ ก็ถ้าไม่มีอะไรแล้ว งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับทำไมแม่งเป็นรูอย่างงี้วะเนี่ยโคตรเหลี่ยมเลย
อ่ะ
มึงมาขุดไว้เหรอ
มา เปล่า
นะฮะ โอเค
เริ่ม
ก่อนอื่นนะฮะ ก็เราก็จะเจอนะฮะ สิ่งนี้นะฮะ เป็นมัชเมลโล่ก้อนใหญ่นะฮะ อยู่ในโลกของเรานะฮะ เดี๋ยวกินดิ
มันคือมันคือก้อนมันไม่เหมือนก้อนแฟบเลย
มันแฟบอ่ะ
เออรสชาติมันอร่อย
อ๋อนะฮะ
นะฮะเดี๋ยวผมนะฮะซึ่ง
ซึ่ง เจ้าสิ่งนี้มันชื่อว่าอะไรฮะ
ตัวสิ่งนี้มันชื่อ Terminated นะครับ
แล้วก็จะมีกริสคอร์อยู่ตรงกลางนะ ซึ่งเดี๋ยวลอง game mode 0นะฮะ game mode 0ขุดได้ไหม
เกมโอโซนแปะ
เราขุดดีครับ
แล้วก็วิ่งเข้าไปนะฮะรู้จักใช่ไหมครับคำว่าโยโร่เนี่ยอันนี้เขาเรียกว่าโยโร่นะฮะก็จะไม่เกิดอะไรขึ้น เมื่อไหร่
แล้วมึง คือเราหน้าแนบเนื้อใช่ไหม
นะฮะ ก็คือถ้า ไปวิ่งอยู่ข้างๆมันก็จะเสีย damage นะฮะ
โอเคนะ แล้วก็คุณไม่สามารถขุดได้ด้วยมือนะฮะ เฟียวลองขุดนะฮะ ขุดไม่ได้ใช่ไหมฮะ เราก็ซึ่งเราต้องมีอุปกรณ์ในการขุดมันนะฮะ ซึ่งอุปกรณ์นี้ชื่อว่าอะไรเนี่ย <laughs> ไม่รู้ ชื่อว่า Glitch Harvester นะฮะ ซึ่งคราฟอย่างนี้นะฮะ
ตามภาพ
ซึ่งก็มันก็อาจจะแพงอยู่นะครับแต่ว่าถือว่าเขาเรียกว่าอะไรคุ้มค่านะฮะ คุ้มค่าแบบคุ้มค่าเชี่ยๆนะฮะเพราะว่ามันแบบว่า
ไม่ต้องพูดว่าคุ้มค่าสำหรับคนบางคนเท่านั้น
นะฮะซึ่งคุณก็สามารถเอามาขุดได้นะครับปั๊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 บ
แล้วก็จะ drop ไอ้พวกนี้มา
ปั๊บปั๊บปั๊บ แต่รู้สึกว่ามันขุดอันใหญ่ไม่ได้เฟียว
คุณอันใหญ่ไม่ได้เพราะอันใหญ่ตอนนี้มันเป็นสำหรับไอ้ Creative Mode Only
นะฮะซึ่งแม่งก็เอาถ้าแม่ง
อย่างนี้อย่างที่กล่าว
generate แบบบนบ้านกูเนี่ยทำไง
ก็เท่ดีครับเฟี้ยวเลย
แบบมีมัชเมลโล่อยู่บนบ้านเนี่ย
มาดูกันต่อนะฮะซึ่ง นะครับถามว่าเอาไอ้ Terminated เนี่ยเอามาทำเหี้ยอะไรได้
นะก่อนอื่นเราก็ต้องไปดูไอ้เครื่องนี้ก่อนนะครับว่า craft ยังไงแล้วมันคืออะไร
ค้าเหรอ
ฮะ
ไม่ได้ยินว่าค้าวะ
ค่าอะไร
ไม่ใช่
อะไรของมึงเบลอไหมเนี่ยเรียนหนังสือเยอะไป
ไม่ก็เมื่อกี้ก็ได้ยินจริงๆเมื่อกี้แบบมึงพูดคำว่าค้ากูงงฮะ
อะไรคะเนี่ย
เออนั่นแหละมาต่อ
กูไม่ใช่ปอนนะเว้ย นะเฟี้ยวต่อเลย
นะครับก็คุณต้องสร้างไอ้เครื่องที่ว่าชื่อว่า Gilded Redstone นะครับซึ่งสามารถ craft ได้โดยใช้ Redstone Block อันนึงแล้วก็ทอง8อันนะครับก็จะได้ไอ้ Gilded Redstone
แล้วก็ต้องมา craft จากสิ่งนี้ต่อด้วยนะฮะชื่อว่า
ซึ่ง
Emerald Glass นะฮะ
Emerald Glass นะฮะก็ตามภาพนะครับ
ตามภาพด้วยแล้วก็เอาไปรวมกันนะฮะให้กลายเป็น
แล้วก็ไปรวมกัน combine ออกมาเป็น Core Dump Analyzer นะฮะ
ซึ่ง
เนี่ยครับเพราะมันเซอร์มากเลย
แต่ว่า texture นี่สวยเอ้ยเห็นหน้ามึงผ่านนี่ <laughs> หน้ามีสีด้วยสุดยอด นะฮะซึ่ง texture นี่
นะฮะก็ไอเครื่องเนี้ย
ชอบมาก
คุณเนี่ยเอามาทำอะไรได้คุณก็แค่ใส่ไอ Terminated เข้าไปเนี่ยปุ๊บ มันก็จะไอทำการเหมือนสุ่มว่าคุณจะได้อะไรซึ่ง คุณก็จะมีโอกาสที่จะได้ไอพวกนี้นะครับ
Glitch Shard แล้วก็ Exploit นะฮะ Exploit แปลว่าอะไรเฟียบ
Exploit
EP English โปรแกรมอะ
ไอ Elite โปรแกรมบอกElite โปรแกรมแปลว่าโปรแกรมภาษาอังกฤษ
กูไม่ได้ถามว่า English โปรแกรมกูถามว่า Exploit มันอ่านว่ามันแปลว่าอะไร
Exploit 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 แบบว่า
ดูสำเนียงมันฮะ exploit ก็แบบ
ไม่รู้นะมันเป็นภาษาไทยอ่ะ
นะฮะ exploit แปลว่าความสามารถนะฮะ
<laughs>
นี่คือไม่ได้รู้หรอกนะคือเมื่อกี้กูเพิ่ง search Google Translate เมื่อก่อนที่จะถ่ายคลิป <laughs> นะโอเค
นะแล้ว
ซึ่งเดี๋ยวเฟี้ยวโชว์คลิป
ก็เนี่ยได้ spoil มาหนึ่งนะฮะอันนี้
ไหนวะไหน
Special เจอ
นะฮะเดี๋ยวเราจะโชว์กันอีกครั้งแต่ก่อนอื่นเราจะไปโชว์สิ่งที่เรียกว่า Glitch Shard กันก่อนนะซึ่ง Glitch Shard เนี่ยเอาไปใส่ใน Brewing Stand นะต้องใส่ใน Awkward Potion นะฮะ เราจะลองใส่เข้าไปนะพวก กูว่ากูทำผิดแบบเฟี้ยวไม่ต้องใช้ Glitch Powder นะฮะซึ่ง craft โดยการใช้ Glitch Shard 4 อันนะฮะอยู่ในช่อง craft นะฮะแล้วก็เอาไปใส่ใน Brewing Stand นะฮะแล้วก็รอนะฮะ
ครับ เปิด
นอนฉันก็ยังรอคนเดียวอยู่ฉันก็ยัง นานยังวะ นะเราก็จะปล่อยมันไปนะฮะรอจนกว่ามันจะเสร็จ นะฮะ
มันไป
อย่างที่เป็น
โอเคเดี๋ยวโอเคตรงนี้ก็ได้ไอ้นี่แล้วโอเคผสมเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วเราก็ถ้าเราไม่อยากได้นะซึ่งผมแน่ใจว่าคนไม่อยากดื่มแน่นอน <laughs> ไม่อยากแน่นอนนะฮะซึ่งก็
เดี๋ยวทำให้มันน่าสนใจขึ้น
ใช้ gunpowder นะฮะทำให้กลายเป็น splash potion ได้นะซึ่ง
แล้วคุณก็
มันก็จะเกิด
โอ้ โอ้ชิโอ้ชิโอ้ชิ
เดี๋ยวกลับมาดิกลับมาดิ
no no โอ้ยโอ้ยโอ้ยอันตรายว่ะ
เดี๋ยว เจ้าจงกลับมาหาข้า กองหนึ่งหมู่หนึ่ง
อันตรายว่ะ
อันบาท
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
โอ้ ย โอ้ my god โอ้ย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 หน้ามืดตามัว
นะฮะ นะฮะก็จะเห็นแบบคุณอะไรไม่คุ้นตอนนี้นะ
หน้ามืดโอ้เฟียว what the fuck
นะเดี๋ยวเอาให้ดูก่อนเดี๋ยวลากนมออกมาก่อนนะ MILK
ลากนม
นะครับ นะฮะลากนมแปะก็จะเห็นว่าคุณเหมือนว่าคุณใส่ไอ้อะไร
โอ้
Super Secret Option ที่อยู่ในไอ้ option ของคุณครับมันก็จะสั่นหน้าไปเองแบบหน้าสะบัดแล้วก็มันก็จะเปลี่ยน texture ไปเรื่อยๆก็ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน นะฮะ
นะซึ่ง
โอ้ลายตามากเลยตอนนี้
ถ้าใคร ลืมเตือนนะถ้าใครมีแบบว่าอาการเกี่ยวกับการพวกสีกับพริบนะก็อย่าเอาไปเล่นกับเพื่อนคุณที่เป็นนะฮะเพราะว่าอาจจะทำให้เขาแบบอ้วกได้นะฮะ
ตาบอด
ตาบอดเลยเหรอวะ โหดไปมั้ง
คือไอ้เพื่อนกูเป็นคนเป็นกูเป็นเพื่อนตาบอดสีนะ
ตาบอดสีไม่ได้แปลว่าแบบว่ามันจะทำให้ตาบอดสำหรับพวก
แบบไม่ใช่ไม่เห็นแม่งเป็นภาพสีเทาหมด
นะฮะ ซึ่งคุณก็เอาไปแกล้งเพื่อนได้นะฮะหรือไม่ก็จะใส่ตัวเองก็ได้เพื่ออะไรก็ไม่รู้นะฮะโอเคนะฮะซึ่งเดี๋ยวเราจะมาดู exploit กันแต่ละอันนะฮะ อันแรกนะฮะเราจะมาดู อันที่เรียกว่า อันนี้กันก่อนแล้วกันนะที่เรียกว่า mail bomb นะฮะเฟียวหยิบไปอันหนึ่ง mail bomb ปึ๊บ
เมลวอล โอเค
นะซึ่ง mail bomb นะฮะคุณสามารถเอาไปใส่เพื่อนอย่างนี้ได้ครับ
โดยการกดซ้ายโดยการกดเมาส์ซ้ายซึ่ง
ต่อยนะฮะ
เป็นเกะกะมากแปะเอาไป
คุณก็จะได้เมลหรือว่าเขาเรียกว่าอะไรกระดาษนะที่ซึ่งเขียนของต่างๆอย่างเช่น1 @gr something vote for hero by come back to AOL AOL Elfin Online เหรอวะ
ของกูได้ไอ้ มาเยอะมากเลย
Your order has shipped
เอากูได้จดหมายตำนานเว้ย
อะไรวะ
Do you want OP
แค่มันเขียนว่า can I has OP ไม่ใช่
ของกู Do you want ของกู Do you want
อ๋อ spam blocker you got บาบาบาซึ่งก็สนุกดีนะฮะในการนั่งอ่านแต่ว่า
น้องเฉลย
ถ้าแบบมันเยอะๆนี่ก็ไม่ไหวนะฮะน่ารำคาญนะก็สามารถเอาไปต่อยใส่เพื่อนคุณเพื่อทำความรำคาญได้ นะครับอันต่อไปนะฮะคือเราจะมาดูอันที่เรียกว่า
เกียร์
อันนี้เนี่ย Spittle Jerk นะฮะ ซึ่ง Spittle Jerk เนี่ยคุณสามารถต่อยหาเพื่อนหรือไม่ก็คลิกขวาได้นะสามารถใช้กับตัวเองนะฮะ หรือว่าใช้กับเพื่อนก็ได้
แล้วมันก็จะ TP ไปที่อื่น
นะซึ่งมันก็จะทีไปเพื่อนของคุณไป
ตอนนี้ลองคุณ F3 F3
F3 นะฮะ นะฮะ
คุณอยู่ที่
อยู่ X 6 6 Y 70
ตอนนี้อยู่ X 189นะฮะ
นะฮะซึ่ง
อะไรประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวก็
มันก็จะ teleport เพื่อนคุณไปที่อื่นนั่นเอง
TP กลับ มันก็จะแบบนี้ไง
อะไรของมึงเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวกูว่ากูอยู่ใกล้กูสามารถกลับไปด้วย sense แห่งวูล์ฟเวอรีนได้ เดิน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 
โอ้ แผ่นโอชมาแล้ว
เนาะอย่า
รอเล่นไม่ได้หยิบมา
นะฮะโอเคอันต่อไปนะเราจะดูอันที่ชื่อว่า Item Contagious นะครับเฟี้ยวลองถือไอเทมอะไรก็ได้นะฮะไม่เป็นไรกูให้มึงถือ
โอเค
แล้วก็เราต่อยเข้าไปนะฮะ ขอไอเทมหน่อยดิ นะฮะซึ่ง คุณก็จะได้ สิ่งที่เรียกว่า Contagious นะมันคล้ายๆ potion แบบ enchant นะแต่ว่าก็ไม่รู้ทำไม นะครับซึ่งผมไม่รู้ว่ามันทำอะไรได้จริงๆนะ แล้วเฟียก็เขย่าหัวเป็นชาวล็อกนะฮะก็ไม่รู้ทำไมเฟียทำอย่างนั้นนะฮะแล้วก็จะมีอีกอันชื่อว่า Item Infestation นะครับ ซึ่งก็จะทำให้ ไอเทมนั้นติดเชื้อนะฮะ ติดเชื้อเลย
เฉยเฮียต้องเกมหมดศูนย์ก่อน
เอาแล้วเมื่อกี้มันหายไปไหนวะ
อ้าวหายเหรอ เสกมาเสก
เมื่อกี้กูว่ากูใส่ไปแล้วนะใส่เข้าไปนะฮะปุ๊ เพีย
ซึ่งกูไม่ถือไอเทมอยู่
นะฮะซึ่งมันก็ทำให้ไอเทมคุณติด infect ซึ่งจะทำให้แบบ durability นะฮะลดลงอย่างรวดเร็วนะฮะสำหรับพวกดาบ
เนี่ย เห็นทางนมของผมนะครับอันเนี้ยมันจะเป็น enchant มันคิดว่า infected นะลองเอาไปดูกันนะลองหยิบไปดู
ซึ่งถ้าเป็นพวกเขาเรียกว่าอะไรอ่ะบวกแบบดาบนะฮะมันก็จะทำให้ durability ลดลงนะครับแล้วก็อันต่อไปคือ quest item flag นะซึ่งเป็นอะไรที่
อะไรที่แบบนี้มาก
ไอเฟียกูเพิ่งเอานมออกไปเข้าใจไหมแบบว่าไปเสริมมาไม่ใช่กูเพิ่งเอาน
โอ้โห
มออกจาก inventory
อะไรใช้ชุดซอมบี้อะไร
เทเลบี้โพ
ใช้ซอมบี้พ่อมึง
นะฮะซึ่งอันต่อไปนะคือ quest item flag นะซึ่งเป็นอย่างนี้นะฮะ ขอหน่อยขอไอเทมหน่อยดิ
แล้ว ก็นะฮะก็คือไออันนี้ก็จะทำให้คุณโยนไอเทมหรือว่าเนี่ยขณะผมจิ้มเมาส์โยนออกไปไม่ก็จะกลับเข้ามามือใหม่
นะฮะเดี๋ยวเฟียวลองใส่ item quest flag มาดิ ใส่เข้าถังนมกูดิ ใส่เข้านมกูดิ
ทางนม แต่ขนมจับนมหน่อย
นะฮะก็เป็น quest item นะซึ่งคุณไม่สามารถ <laughs> โยนมันออกได้นะฮะซึ่ง โยนแบบกดลาก drop ไม่ได้ด้วยนะ เอาทิ้งในครีเอทีฟได้ไหมได้นะฮะ ก็สำหรับเอาไว้เกียร์ใน Survival นั่นเองนะ โอเค
ง่ายๆถ้าสมมติว่าคุณจำไม่ได้ก็มีเทคนิคการจำอย่างหนึ่งนะครับ quest item ก็นึกสภาพว่าเหมือนคุณเล่นพวกเกม RPG แบบเนี้ยที่แม่งเป็น item ที่แม่งอยู่ใน quest แล้วแม่งบอกว่าไอสัตว์มึงห้ามทิ้งไอสัตว์มึงห้ามทิ้งอะไรแบบเนี้ย
เกมอะไรแม่งบอกว่าไอสัตว์มึงห้ามทิ้ง ดัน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 
มาต่อ item ต่อไปละมีปะโอ้โดน
นี่นะฮะ อันต่อไปนะฮะ คือ Messing with Health นะฮะ ซึ่งเป็นอะไรที่ดีนะฮะ ดีสำหรับตัวเองแล้วก็ ร้ายสำหรับเพื่อนนะ <laughs> ซึ่ง Messing with Health นะฮะ จะเป็นการทำให้เขาเรียกว่าอะไร ทำให้เลือดคุณเพิ่มขึ้นได้นะ เมื่อคุณคลิกขวานะ เดี๋ยวผมจะ
จะเพิ่ม
สาธิตให้ดูนะฮะ เกมโหมดศูนย์นะ
จะเพิ่ม
และคลิกขวา ซึ่งคุณสามารถสแปมได้เรื่อยๆนะฮะ มันไม่มีวันหมดเลยนะฮะ คลิกขวาไปเรื่อยๆนะฮะ ปับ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 เฟี้ยวไหมอันนึง ไป เดี๋ยวคลิกขวาไปเรื่อยนะฮะ เลือดคุณก็จะเพิ่มเรื่อยๆเลยนะฮะ ซึ่งคุณน่าจะทำได้เรื่อยๆนะฮะ มันไม่มีวันหมด นะ แต่ว่า นะ เห็นเลือดเฟี้ยวนะ แม่ง100กว่าแล้วตอนนี้ นะ ซึ่ง เมื่อคุณเอาไอเทมนี้ใส่เพื่อนนะ ซึ่งเลือดเพื่อนก็จะลดนะ เห็นได้ว่า 184 เหลือ 182 เหลือ 180 นะฮะ เหลือ 178 เหลือ 176 นะฮะ
76
แล้วก็มันไม่ใช่เอฟเฟกต์นะฮะ เห็นว่ามันไม่ใช่พวก absorption หรือว่า health boost นะฮะ มันเป็นแบบว่าเลือดจริงๆนะฮะ
มันคือริวเฮล ริวจิตสัมผัส
เร็วเร็วแม่งเกี่ยวอะไรวะ นะฮะ ซึ่งเฟียวฆ่าตัวตายหน่อยครับ
แล้วก็เลือดก็จะกลับไปเป็นเหมือนเดิมนะฮะ
นะ ซึ่งเดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูนะฮะว่าถ้าใช้กับเพื่อนนะ มันจะเป็นยังไงนะครับสวัสดีเฟียว เฟียว
หน้าจอได้อ่ะ
เฟียว
เนี่ยหน้าจอเลือดก็จะลดไปเรื่อยๆเนี่ยตีต่อดิ
แม่งหมด
<laughs> มาเดี๋ยวเรากับคน NarimitKung บ้างนะครับว่าเดี๋ยวเขาจะเป็นยังไงเดี๋ยวอะไรไอ ชื่ออะไรวะ
Messing with Hell นะฮะ
ชื่อเทลนะเดี๋ยวก๊อปมาเยอะๆนะ ไอ7 8แล้วก็9ปึ๊บ นะแล้วก็ลองดูปึ๊บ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 อ่าฮะลองดู
เดี๋ยว มึงเห็นเลือดตัวเองใช่ไหม
กูเห็น
แล้ว ถ้ากูต่อยมึงครั้งหนึ่งมึงอยากให้กูฆ่ามึงใช่ไหม
เอ๊ะแล้วเลือดมึงไม่เหลือเท่าไหร่อะ ไงก็แปลว่าเลือดหมดตัว
นะฮะ คือเลือดมันสามารถหมดได้นะฮะ มันจะเต็มเท่าไหร่ก็ได้ แล้วก็หมดได้นะ <laughs> ซึ่งก็เป็นอะไรที่เอาไว้แกล้งเพื่อนได้ดีมากนะครับ อันต่อไปนะคือ
สำหรับคน
แล้วทำไมมันเหลือ Spin Jerk อันต่อไปคือ Renderer Crash นะฮะ ซึ่งเป็นไอเทมเด็ดนั่นเองนะ
เอ้ยอย่ารอกับกู
มึงพูดว่าอะไรนะเฟียว
อะไรนะ
มึงพูดว่าอะไรนะ เฮ้ย
โดนไหม
โดน
เอากูก็โดน
นะฮะซึ่ง item นี้นะฮะจะเป็น item ที่ทำให้หน้าจอคุณ
เกลือเกม
นะฮะซึ่งก็จะขึ้นรูปนอชนะแล้วก็000บาบาบานะซึ่งคุณไม่สามารถกดอะไรได้เลยนะฮะเอาตี F4
ไปกด Alternate F4 อย่างเดียวนะฮะเดี๋ยวก็ขอทำการกลับเข้าไปในเกมใหม่อีกทีนึงก่อนนะฮะ
มันค้างหรือเฟี้ยว
Alternate F4 ครับ
โอเคนะฮะหลังจากทุกคนนะได้เลี่ยงรู้นะรับรู้ถึง mod นี้ไปแล้วนะว่ามีอะไรบ้างนะวันนี้เราก็จะทำ challenge นะฮะหรือว่า PVP Challenge นั่นเองนะโดยการใช้ Health Boost นะซึ่งผมได้กำหนดกับเฟียวไว้ว่าให้ใส่เลือดคนละ3แถวใช่ไหมครับตอนนี้3แถวยังครับ
3แถวครับตอนนี้เป็นรถ3แถวแล้วฮะ
นะฮะแบบว่า ซ้อน3แถวเนี่ย
รถ3ผิดกฎหมายนะฮะ
ซ้อน3ไม่ผิดกฎหมาย
พวกกูก็ทำหมดเลยใช่ไหม
ใช่ ซึ่งเราก็จะใส่ชุดเกราะ iron นะแล้วเรา PVP กันนะฮะเราดูว่าเราจะเขาเรียกว่าอะไรใครจะเป็นที่หนึ่งในการ PVP
ไม่มีอยู่สอง
เราก็จะใช้แค่อาวุธแค่ดาบ iron นะห้ามใช้ item อื่นนะฮะ พร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
โอเคนะฮะ time set ก่อนเลยครับ time set 0 3พร้อมไหม
พร้อม
2 1เริ่ม
โอ้ชิต กูอยากลองอาร์มกูนึกขึ้นได้ทำไมเราไม่PVP เดินเดือบไอยาเวนนั่นน่ะ เฮ้ยเดี๋ยวก่อน เมื่อกี้
อะไร
โอ้โหรู้เลย
อะไรกูอุตส่าห์บวก sharpness ให้ของมึงนะ
ปบทับ นี่ต้อง PVP แบบนี้สิ
รู้เลยรู้เลย ความเมา
ดูความมันโอ้ตีแม่งหายเมาเลย อ๋อเนี่ยตีแม่งหายเมาด้วย
หายเมามันเป๊ะมึงอะเป๊ะกูยังไม่หายเลย
ของกูตีแล้วไม่หาย
โอ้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 เชิด
วิ่งเด็ดนี่มัน เดี๋ยวไอพอยซันเราลดเลือดมึงไม่ลดเลยเหรอเนี่ย
ลดดิจะหมดแล้วเนี่ย Oh my god เหลือกี่นาทีวะ potion โอเคศูนย์ละ
ถ้าไปดาบแม่งฟันยังไงแม่งก็ไม่ตายเนี่ย
วิ่งไม่ได้แล้ววิ่งไม่ได้แล้ว
ดาบไม่แค่แตกเนาะ
โอ้เฟียวนี่
โอ้เล่นของ
ของอะไรวะกูยังไม่ทำอะไรเลย
ไอ้ห่า
ก็กลับมาอีกครั้งนะจุดนี้นะฮะเราก็จะทำเป็นราว2ในการ PVP โดยการใช้ potion นะฮะถ้าใครแบบว่าปวดตาก็ปวดตาไปนะช่างแม่งนะ <laughs> นะแล้วก็เราจะมาลองดูกันนะว่าใครจะชนะนะครับตอนนี้เลือด3แถวแล้วใช่ไหมครับ
ครับ
3 2 1
โอ้ เออเออเออแม่งตียากจังหวะ
โอ้มองไม่ <laughs> เมาทัว
โอ้โหโอ้โห dynamic
คอมแบ
โอ้ my god Terraria โอ้ shit
คอมแบทเขียวเขียวเขียวคอมแบท
โอ้โอ้โอ้ฟ้าฟ้าฟ้าเขียว
ฟ้าฟ้า ฟ้าเขียวฟ้าเขียว
โอ้โอ้จะโอ้แม่งอันเดียวกันค้างโอ้โอ้โอ้แอสโตรโนมัสโอ้โห
ยิบยิบโอ้โอ้โอ้ โอ้โหโอ้โหไม่ไหวไม่ไหว
โอ้โอ้
เกือบ เกือบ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 
เออ
โอ
เออ้
what the fuck ทำไมกูโอ้มองหาไม่ได้
โอ้ เออ
มองไม่เห็น
เออ
โอ้เบลอเบลอ
โอ้ยมองไม่ได้
เบลอเบลอละเบลอเบลอเบลอ
เออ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  โอ้มองไปดูเรื่อง
potion หมดต้องรับ potion ต่อนะฮะ โอ้ยโอ้ย
ทำไมไม่ให้กดดื่มไปเลยวะ
โอ้ทำไมมันหันไม่โดนเลยไม่นะหมูน้อยไม
เฮ้ย่ หันยากใช่ไหม
โอ้ my god ทำไมหมูหน้าตาประหลาดวะเมื่อกี้ มิสเตอร์พิกไม่
โอ้ยไอ โอ้ยมันควบคุมยากมากเลยเนี่ย
จะตายนะไม่ไหวนะ
โอ้โอ้แม่งมีเรา
เอ้ยเดินไปข้างหน้า ดูวิธีหนีนะ แล้วก็จะกลับไปหาเฟี้ยวไง
แม่งมองเอ้ยแม่งโอ้โหกูวิ่งไม่รู้เรื่องละ
เบลอเมาถั่วเมาถั่ว
เออเออเมื่อกี้เอ้ยเอ้ย
เฮ้ยเห็นแล้วเห็นละเห็นละ
เห็นเห็นเห็น
เอาแล้วมันหันหน้าบนทำไมเนี่ยฮะ โอ้กูไปก็ โอเคหน้าเมามากโอ้โอ้แบบ8 บิตนี่กูเล่นมาริโอใช่ไหม โอ้โอ้โอ้พิกกี้ now what the fuck the fuck
ไอ้นั่นไม่คุ้ม อ๋อไม่โอ้โหยังจุ้งอยู่เลย
โอ้ติดสตันนะจุดนี้ณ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 จุดนี้
โอ้โห เออ โอ้ยเริ่มลายตาเลย
เฟียมึงอยู่ไหนเนี่ยณจุดนี้นะฮะ ขอกินสเต็กนะฮะขอกินสเต็กแล้วนะฮะ งับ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 ณจุดนี้เราต้องทำการปิดฉากนะฮะ ปิดฉากไปเรียกคงแล้วนะฮะเฟี้ยวเหลือเลือดเท่าไหร่
ฮะเหลืออีกหนึ่งหลอด
โอ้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 สุดยอดไปเลย สุดยอดไปเลย
ไอ้เหี้ยตีไม่โดน
ปิดฉาก
เอ้ยเดี๋ยวก่อนนะไอ้แผ่นนั้นมัน no no
<laughs>
เรียกที่เหมือนกูเลย
เอ้ยมึงแน่มึงทำอะไรของมึงก็บอกว่าห้ามโกงไง
แล้วมึงเลย
โอ
ขอจบ้แค่นี้ละกัน
โอ้ โอเคนะก็รู้สึกว่าตาเมื่อกี้รู้สึกเหมือนว่าผมจะชนะนะฮะ
โอ้โหชนะโอ้โห
ชนะแบบใสสะอาดนะฮะมีเลือดแค่
อ่านเข้า
8 แถวเองนะฮะก็ ขอเอาทุกท่านได้รับชมนะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันนะถ้าถึงประมาณกี่ไลค์ดีรอบนี้นะฮะ
เออ เอา1,500รอบนี้
นะฮะ 1,500 ไลค์นะฮะก็เราจะถ่าย mod ร่วมกัน
1,500นะไม่ใช่1005
1 1 0 0 5 1,500 1,500นะฮะถ้าถึง1,500 ไลค์นะฮะเราจะทำ part ต่อไปนะสำหรับ mod แบบ รีวิวคู่นะฮะซึ่งก็อาจจะมีคนอื่นมาด้วยนะฮะอาจจะนะก็ สวัสดีนะก็ไม่มีอะไรมาก
เดี๋ยวก่อนปิดไอ้ประกาศไอ้เรื่อง 30K ก่อน
โอเคเฟียวประกาศเลยฮะ
เออ
ว้าว
ข้าพเจ้า
เดี๋ยว
กำลังจะถึง 30K แล้ว
มาจากกรุงศรี
นะฮะก็จะจัดกิจกรรมเหมือนแบบว่าวาด fan art นะครับแบบเป็น redesign เลยก็ลองวาดส่งงานมาได้นะครับ
แซนอาร์ต
ก็
อย่าง
จะเริ่มกิจกรรมระยะเวลาก็จะขึ้นอยู่ว่า
เช่นนี้ว่าเฟียว
<laughs> เจ้าของผมจะคิดว่าเอากี่เดือนดีเอากี่เดือนดี
1 เดือนก็พอ1 เดือนครึ่ง
เอาประมาณเดือนหนึ่งแล้วกัน นะก็ <laughs> นะก็กิจกรรมประกวด fan art 30K นะฮะก็คือแบบ
แล้วแกจะคิด
redesign เลยคือ ถ้าใครที่วาด fan art แล้วโดนใจที่สุดจะพร้อมจะเปลี่ยน skin ด้วยนะครับ
คือแบบจะให้สร้าง skin ใหม่เลยวะ
แล้วก็ผู้ชนะเนี่ยก็จะได้ตอนนี้ก็จัดรางวัลอยู่ยังไม่แน่ใจแต่คาดเดาว่าผู้ยังถ้ารางวัลที่1เนี่ยจะเป็น RPG Maker VX8 นะครับ เป็นซอฟต์แวร์การสร้างเกม จะเป็น key ของ Steam โดยตรงเลยนะฮะ
นะฮะ
นี่ก็คือรางวัลตอนนี้นะครับสำหรับที่1ตอนเดี๋ยวมีที่2ที่3ด้วยแต่ที่4ที่5ที่6ที่7ที่8ที่9ที่10ถึงยันล้าอะไรก็ว่าไปไม่มี
นะฮะโอ้โอเคนะนั่นคือกิจกรรมของเฟี้ยวนะสำหรับผมก็รอดูต่อไปนะรับรองมีแน่นอนแล้วก็แจกของดีแน่นอน นะฮะซึ่งของดีนี่ดีจริงๆนะฮะ นะก็ขอบคุณที่ท่านรับชมด้วยนะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะสามารถดู Channel เฟี้ยวได้ใน ไหนดีวะ <laughs> ใต้ description นะฮะสามารถดู
แล้วก็อย่าลืมดู Channel Arm ได้พ่อเป็น description
นะฮะหรือไม่ก็กดตรงหน้าจอตรงนี้เลยที่เป็นรูป notch นะฮะ <laughs> แล้วสามารถลิงก์ไปที่ Channel ของเฟียวได้นะโอเคก็ขอบคุณที่ท่านรับชมด้วยนะฮะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันนะผม NarimitKung นะและ
ผมฟิลลี่คุงนะฮะ
เจอกันคลิปหน้า
บ๊ายบาย
ว้าว